ตุ๊ก ชนกวนันท์ อวดน้องแพรว โตแล้วสวยปนเซ็กซี่ ทำแฟนๆแห่ส่งหัวใจรัวๆ ตุ๊ก ชนกวนันท์ นางแบบนักแสดงชื่อดัง โพสต์ภาพลูกสาวคนโตผ่านไอจีส่วนตัว น้องแพรว แพรวพิชชา ในลุคชุดว่ายน้ำ งานนี้ทำเอาแฟนๆ แห่กดหัวใจกันรัวๆ พร้อมชมหนักสองแม่ลูกสาวสวยมาก เรียกได้ว่ายิ่งโตยิ่งสวยติดแม่มากๆ สำหรับน้องแพรว แพรวพิชชา ลูกสาวคนโตของนางแบบนักแสดง ตุ๊ก ชนกวนันท์ ที่ตอนนี้ได้เริ่มโตเป็นสาวแล้ว และมีความสวยถอดแบบแม่ตุ๊กมาเต็มๆ ซึ่งล่าสุดแม่ตุ๊กได้โพสต์ภาพคู่กับน้องแพรว ในลุคชุดว่ายน้ำวันพีซสีชมพูหวานๆ ส่วนคุณแม่ได้มาในลุคชุดว่ายน้ำที่ท่อนที่ท่อนบนนั้นแอบเซ็กซี่เบาๆ พร้อมใส่แคปชั่นสติกเกอร์ชุดว่ายน้ำและดวงดาว งานนี้ชาวเน็ตต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์สติกเกอร์หัวใจมากมาย พร้อมทั้งชมความสวยทั้งคู่ว่าสวยแพ็คคู่ ฝาแฝดแหละ ไหนตุ๊กตัวจริง ซ้ายกดหนึ่ง ขวากดสอง คุณหลานแพรวโตไวมาก อีกไม่กี่ปีสวยแซงแม่แน่นอน บ้างก็บอกว่าอยากให้น้องเจริญรอยตามคุณแม่เป็นนางแบบมากๆ บ้างก็บอกว่าอีกอยากให้คุณแม่ตุ๊กออกมาอวดเซ็กซี่ เป็นต้น